ผ้าเปียกเป็นเลย
สวัสดี
เป็น TikTok
อันนี้จะมาแคสเกมให้ดู เป็นเกมทำอาหาร เกมทำอาหาร เกมทำอาหาร เล่นเป็นแนวตั้งด้วย ขึ้นอะไรอีก เอา มาทอดไข่เจียว เทน้ำมันก่อน ตอกไข่ลงไป ใส่น้ำปลา ใส่น้ำ ทอดเลย ย่า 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 ไปต่อไป ทอดเบคอน ใส่น้ำมัน ใส่ ผงปรุงกิม แล้วก็ น้ำตาล แล้วก็ น้ำมะกอก แล้วก็ทอดอีก ทอด ทอด ทอดเข้าไป ทอดฮอทดอก น้ำมัน ฮอทดอก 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 แล้วก็เริ่มทอดกันได้ แล้วกำลังทอดอยู่ ต่อไปก็ปิ้งขนมปัง กดไม่ได้ เอา ทอดมาทอดมาทอดมา ต่อไป ปิ้งขนมปังอีกครั้ง มาเลยขนม ปัง ลงมาเซ่ขนมปัง ลงละ ยังลงไม่หมด ยังลงไม่หมด ลงอีก ลงแล้ว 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 แล้วก็ไปต่อ ต่อไปก็กดน้ำเอาน้ำอะไร เช้าต้อง กินนมเพื่อสุขภาพ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตโอ้โหหกใส่หน้าเลย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ต้องเอาให้มันได้น้อยที่สุด ขนาดนี้พอ และจานที่เราจะมาใส่คืออันนี้ สุดยอด อะไร ออฟเฟิล ไป สุดยอดงำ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 ฉันกินแบบมีความสุขงำงำ งำงำ งำงำงำดื่มดื่ม ดื่ม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ